ประวัติพระโพธิสัตว์กวนอิม พระโพธิสัตว์กวนอิม ประสูติสิบเก้าเดือนยี่จีน เป็นราชธิดานามเมี่ยวซ่าน เดิมเป็นเทพธิดามาจุติยังโลกมนุษย์ เพื่อมาช่วยปลดเปลื้องทุกข์ภัยแก่มวลมนุษย์ เป็นราชธิดาองค์สุดท้ายของกษัตริย์เมี่ยวจวง ซึ่งมีราชธิดาสามองค์ องค์โตชื่อเมี่ยวอิน องค์รองชื่อเมี่ยวหยวน วัยเยาว์ทรงสนใจธรรมะ รู้แจ้งในหลักธรรมอย่างลึกซึ้ง ตั้งพระทัยแน่วแน่จะบำเพ็ญภาวนา เพื่อหลุดพ้นจากสังสารวัฏ ละทิ้งตำแหน่งองค์หญิง เพื่อออกบำเพ็ญ วันที่ สิบเก้า เดือนเก้า พระเจ้าเมี่ยวจวงไม่เห็นด้วย จะบังคับให้เลือกราชบุตรเขย เพื่อจะได้สืบทอดราชบัลลังก์ต่อไป แต่เจ้าหญิงเมี่ยวซ่านไม่สนพระทัย เรื่องลาภยศสรรเสริญอันจอมปลอม แม้นจะถูกพระบิดาทดสอบดุด่าขัดขวางอย่างไร องค์หญิงก็ไม่เคยนึกโกรธเคืองหรือย่อท้อแต่อย่างใด ต่อมาองค์หญิงเมี่ยวซ่านได้ถูกพระบิดาขับไปทำงานหนักในสวน คนรับใช้ เช่น หาบน้ำผ่าฟืน หุงข้าว ซักผ้า ปลูกดอกไม้ ทั้งนี้เพื่อทรมานให้เปลี่ยนความตั้งใจ แต่งานเหล่านั้นก็เหมือนจะมีเหล่าเทพเทวดามาช่วยทำแทนให้ทั้งหมด พระบิดาเมื่อเห็นว่าไม่ได้ผลจึงรับสั่งให้หัวหน้าแม่ชีนำองค์หญิงเมี่ยวซ่านไปอยู่ที่วัดนกยูงขาว และให้เอางานของแม่ชีทั้งวัดมอบให้องค์หญิงทำองค์เดียว แต่องค์หญิงมีพระทัยเด็ดเดี่ยว ไม่เกี่ยงงานต่างๆ เหล่าเทพารักษ์ทั้งหลายต่างลงมาช่วยทำแทนทุกอย่าง ทำให้พระเจ้าเมี่ยวจวงเข้าพระทัยว่า พวกชีพลดไม่กล้าเคี่ยวเข็นใช้งานหนัก ก็ยิ่งทรงกริ้วหนักขึ้น จึงสั่งให้ทหารเผาวัดนกยูงขาวจนวอดเป็นจุนไป ทำให้ชีพลดทั้งวัดต้องเสียชีวิตในกองเพลิง มีแต่เจ้าหญิงเมี่ยวซ่านเท่านั้น ที่ปลอดภัยรอดชีวิตมาได้ พระเจ้าเมี่ยวจวงทรงทราบดังนั้น จึงรับสั่งให้นำตัวราชธิดาไปประหารชีวิต เทพารักษ์คอยคุ้มครองเจ้าหญิงอยู่ โดยเนรมิตทองทิพย์เป็นเกราะห่อหุ้มตัว คมดาบของนายทหารจึงไม่อาจระคายพระวรกาย ดาบหักถึงสามครั้งสามครา พระบิดาทรงกริ้วยิ่งนัก โดยเข้าพระทัยว่านายทหารไม่กล้าประหารจริง จึงให้ประหารนายทหารแทน แล้วรับสั่งให้จับเจ้าหญิงไปแขวนคอ ทว่าแพรที่แขวนคอก็ขาดสะบั้นลงอีก ทันใดนั้น ปรากฏมีเสือเทวดาตัวหนึ่ง ได้นำเจ้าหญิงขึ้นพาดหลัง แล้วเพ่นหนีไปที่เขาเซียงซัน ต่อมา เทพไท่ไป๋ได้แปลงร่างเป็นชายชรามาโปรดเจ้าหญิง ชี้แนะเคล็ดวิธีการบำเพ็ญเพียรเครื่องดับทุกข์ จนสามารถบรรลุมรรคผลสำเร็จธรรมวันที่ สิบเก้า เดือนหก ข้างฝ่ายพระบิดาเข้าพระทัยว่าเจ้าหญิงถูกเสือฆ่าไปกินเสียแล้ว จึงไม่ได้ติดใจตามราวีอีก ต่อมาไม่นาน บาปกรรมที่พระองค์ก่อไว้ส่งผล เกิดป่วยด้วยโรคร้ายแรง ไม่มียารักษาให้หายได้ เจ้าหญิงเมี่ยวซ่านได้ทรงทราบด้วยญาณวิถีว่า พระบิดากำลังประสบเคราะห์กรรมอย่างหนัก ด้วยความกตัญญูกตเวทีเป็นเลิศ มิได้ถือโทษโกรธการกระทำพระบิดาแม้แต่น้อย ทรงได้สละดวงตาและแขนสองข้าง เพื่อรักษาพระบิดาจนหายจากโรคร้าย ว่ากันว่าภายหลังจากที่ได้โปรดพระบิดาแล้ว ได้ดวงตาและพระกรคืน จึงเป็นที่มาของปางกวนอิมพันมือพันพระเนตร องค์หญิงเมี่ยวซ่านนั้น หลังจากที่สะสมบุญทานบารมี ช่วยเหลือผู้คนจนครบสี่สิบกุศลทาน แล้วเทพไท่ไป๋ได้มาโปรดถ่ายทอดวิถีธรรม และชี้แนะหนทางการหลุดพ้นทุกข์ให้ จากนั้นท่านจึงเดินทางข้ามไปยังหมู่เกาะทะเลใต้ ผูโถซัน และสำเร็จธรรมบนเกาะ ตั้งแต่เริ่มศึกษาธรรม ท่านได้รับการศึกษาหลักธรรมทางเต๋า แต่ด้วยความมีมหาเมตตามหากรุณาต่อเวไนย คอยช่วยเหลือให้ผู้คนพ้นภัยหลายครั้ง จนเป็นที่กล่าวขานไปทั่วแผ่นดิน ด้วยเหตุนี้ พระโพธิสัตว์กวนอิมจึงเป็นเทพทั้งฝ่ายพุทธและฝ่ายเต๋าในเวลาเดียวกัน